ก็ ต้องกราบสวีดัสสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มา
Solta o som.
อยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง
Chegou a hora, solta o som.
BreeS Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมอ่ะคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะพาไป ดูกิจกรรมนะครับ
Chegou a hora,
ผม
solta o som.
อ่านะครับคาบูจินั่นเองนะครับแล้วก็ลุ้นรับเพชร เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเลยนะครับโอ้โหโคตรสุดนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็ เป็นสายอ่า
Chegou a hora, solta o som.
สายเติมเล็กน้อยแล้วกันนะครับผม นะครับแล้วก็ในส่วนคลิปนี้นะครับพี่มีแจกเพชรกันด้วยนะครับพี่มีแจกเพชรแล้วก็อัปเดตกิจกรรมต่างๆให้รับรู้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครอยากได้เพชรฟรีๆกติกาเหมือนเดิมเลยนะครับกดติดตามกด กระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้
Chegou a hora, solta o som.
แล้วก็คอมเมนต์ยูดีคอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะครับถ้าดูไม่จบพี่ ก็ จะไม่แจกนั่นเองนะครับต้องดู
Chegou a hora,
ให้จบนะครับเดี๋ยวระบบสุ่มจะไม่สุ่มให้นั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดก่อนนะครับเห็นที่พี่ถืออยู่ไหมครับผมนี่
solta o som. Chegou a hora,
นะครับผมพี่ก็มีแล้วอ่ะน้องๆเออไม่อยากไปสุ่มเหมือนคนอื่นเขาอ่ะน้องๆเออพี่ก็มีแล้วอ่ะทำไมอ่ะ
solta o som.
อ่ะพี่พามาดูนะครับเป็นกิจกรรมในส่วนอ่า Lucky Royale นะครับเป็นตู้สุ่มใหม่เลยนะครับก็จะเป็นปืนสกาไททันนะครับนี่นะครับผมก็ เหมือนเดิมนะครับมีสี่สีห้าสีเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็จะแรที่สุดเนี่ยก็จะเป็นที่พี่ถืออยู่น้องๆอ่ะนี่แหละนะครับผมเออนะครับผมก็เป็นสกาไททันนะครับผมสีฟ้านะครับผมหรือสีดำนะครับที่พี่ถืออยู่ก็เป็นไอเทมที่แรที่สุดนะครับค่าดาค่าฐานดำเอ่อค่าฐานะปืนเนี่ยก็เป็น damage บวกหนึ่งนะครับอัตรายิงบวกสองนะครับแล้วก็ magazine ลบหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนอ่าปืนอื่นๆก็แลกไม่ค่อยเยอะนะครับอันนี้ใช้หินแปลงร่างสามแล้วก็พิมพ์เขียวหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็หินแปลงร่างสอง พิมพ์เขียวหนึ่งนะครับผมในส่วนสีเหลืองนะครับผมพิมพ์เขียวหนึ่งหินแปลงร่างสามนะครับแล้วก็สีเขียวเนี่ยก็ใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็คือหินแปลงร่างเนี่ยเจ็ดนะครับแล้วก็พิมพ์เขียวอีกสามนั่นเองนะครับหรือว่าใครมีเก่าอยู่ก็เอามาแลกได้เลยนะครับผมในส่วนพิมพ์เขียวที่เหลือในส่วน อีโว ที่ผ่านมานะครับโอเคอันนี้เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับมาสามวันเท่านั้นนะครับมาสามวันเท่านั้นสำหรับใครนะครับผมที่อยากได้เพชรฟรีๆนะครับมาสุ่มปืนสกาไททันนะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ยูเยอะเมนชื่อเฟซใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาโอเคเดี๋ยวเพื่อการเสียเวลานะครับเดี๋ยวพี่ไปแจกเพชรกันดีกว่านะครับเดี๋ยวลืมนะครับแล้วก็ท้ายคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมีแจกโค้ดยกเซิร์ฟกันด้วยนะครับเป็นโค้ด Free Fire ยกเซิร์ฟเลยโค้ด skin ปืนนะครับผมนะ อ่านี่เลยเป็นโค้ดนี่เลยเอ้ยเป็นโค้ดอะไรวะ นี่นะครับเป็นลิงก์นี้เลยนะครับลิงก์ที่ลงเมื่อวานหรือวันก่อนนี่แหละนะครับอ่าก็เข้ามาสุ่มในเว็บอ่า YouTube Random Comment นะครับผมก็มีทั้งหมดเนี่ยสามร้อยเก้าสิบสี่คอมเมนต์เลยทีเดียวโอ้โหถือว่าเยอะเลยนะครับผม คนผู้โชคดีเนี่ยนะครับที่อยู่ในสามร้อยเก้าสิบสี่คนเนี่ยก็คือกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ ยู ดี คอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนะครับแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะถ้าใครดูไม่จบเนี่ยระบบสุ่มจะไม่เอามานับในสามร้อยเก้าสิบสี่นะครับใครที่ดูจบไม่ไม่รีแม้แต่วิดีโอเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในสามร้อยเก้าสิบสี่คนนี้นะครับโอเคเราเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับสาม สอง หนึ่งไปครับคนแรกได้เลยหรือเปล่าได้ มาแล้วนะครับนี่เลยเป็นน้องคนนี้เลยนะครับผมอ่ะอยากได้ไปซื้อตัวละคร เอล็อกครับอ่ามีชื่อเฟซนะครับแล้วก็ ยู อี ดี พี่จัดให้เลยน้องชายนะครับผมก็ช่องพี่นะครับเติมจริงแจกจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแจกจริงโชว์สลิปกันไปเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่พาไปเติมกันเลยนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวขอขอ เดี๋ยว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 ทำไม ยู อี ดี ผิดเนี่ยเดี๋ยวพี่ใส่ใหม่ก่อนนะถ้าถ้าไม่ถูกนี่เปลี่ยนคนใหม่เลยนะครับผมนะ พลาดเลยนะพี่บอกเลยนะ อ้าวไม่ถูกนะครับผมโอ้โหน่าเสียดายนะครับผม อ่ะโอเคเปลี่ยนคนใหม่นะครับผมโอ้โหน่าเสียดายอ่ะอุตส่าห์ทำถูกกติกานี้ไม่ได้นะครับผมนะ <laughs> ไม่ได้นะโอ้โหน้องคนแรกอ่ะน่าเสียดายนะครับผมอ่ะได้แล้วนะครับเป็นน้องคนนี้เลยนะครับผมนี่อยากได้เพชรครับผมอ่ะโอเคมี ยู ดี แล้วก็ชื่อเฟซนะครับเดี๋ยวพี่ลองใส่ก่อนว่าถูกหรือเปล่านะครับผมอ่ะเข้าระบบปึ๊บนี่นะครับผมเป็นน้อง เอ จี อัดตัวนั่นเองนะครับก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับสำหรับน้องคนนี้เดี๋ยวพี่เติมให้สดๆเลยนะพี่ก็ซื้อบัตรกาเลน่ามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เชื่อเนี่ยว่าพี่แจกจริงไม่จริงก็ดูสลิปได้เลยนะครับพี่อัดคลิปตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับผมนะเพราะว่าพี่มีเวลาพี่ต้องขับแก๊ปแล้วก็ทำงานวิจัยต่างๆนานาหลายอย่างเลยนะครับแล้วก็ เออนั่นแหละหลายอย่างนั่นแหละนะครับผมเอาโอเคนะครับก็เดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูเลยสาม สอง หนึ่งไปครับผมนี่นะครับผมก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับน้อง เอ จี อัดตัวนะครับได้รับหกสิบแปด diamond หรือหกสิบแปดเพชรกันไปฟรีเลยนะครับน้องๆก็ไม่ต้องขอตังค์พ่อแม่มาซื้อเพชรหรือว่าเปลืองตังค์ตัวเองนะครับดูช่องพี่รับฟรียกเซิร์ฟนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกนะครับ แจกจริงโชว์สลิปกันเลยนะครับโชว์เลขบัตรอ้างอิงรายการต่างๆแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามนี้เลยนะครับดูในคลิปได้เลยนะครับของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่ได้แบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ ยู ดี คอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้เลยนะครับที่ สำคัญ ต้องดูคลิปนี้ให้จบ
Chegou a hora,
นั่นเอง
solta o som.
นะครับต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมสำหรับใครอยากได้เพชรเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่พามาดูกันเลยนะสำหรับกิจกรรมชุดคาโบกินั่นเองนะครับผมคาโบกินี่นะครับผมก็จะอยู่ในเซิร์ฟนอกอยู่นะครับผมก็รอเข้าเซิร์ฟไทยหรือว่าเข้าเซิร์ฟไทยวันนี้แล้วพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็มาอัปเดตให้พี่ฟังด้วยนะครับใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมกิจกรรมนี้นะครับผมก็มีมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกแล้วครับถึงวันที่หนึ่งนะครับในเซิร์ฟนอกนะแล้วสำหรับใครอยากเข้าเซิร์ฟนอกเดี๋ยวพี่แปะลิงก์ตัวไอไว้ข้างบนนะครับผมใครอยากเข้าเข้าเล่นเซิร์ฟนอกนะครับผมเนาะอ่ะโอเคก็จะเป็นกิจกรรมอ่าคุดคุดอะไรวะ ชุดตัวนี้เลยนะครับผมอ่านี่นะครับคาบูกินะครับหลายคนอยากได้แน่นอนนะพี่ก็อยากได้นะครับรอเข้าเซิร์ฟไทยอยู่นะครับก็จะเป็น ในกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นการสุ่มนะครับนี่ก็จะมีใช้หนึ่งเพชรนะครับสิบอ่าเอ้ยหนึ่ง spin หรือหนึ่ง spin ยี่สิบเพชรนะครับผมสิบ spin นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเพชรแล้วก็หนึ่ง spin เนี่ยนะครับผมก็คือแบบ แบบพิเศษอะนะครับแบบพิเศษอะสามสิบเพชรนั่นเองนะครับผมนะอ่านะครับผมก็ใช้เพชรประมาณนี้เลยนะครับผมก็ในของรางวัลเนี่ยก็จะมีชุดนี่คาโบกินะครับแล้วก็ท่าทางระเบิดกองทุนต่างๆแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เลยนะครับดีดู เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับผมโอ้โหถ้าได้แจ็คพอตเลยนะครับผมถ้าได้ในแจ็คพอตเลยนะครับแล้วก็จะมีกล่องต่างๆนะครับผมนะนะรางวัลใหญ่ก็จะมีชุดคาบูกิแล้วก็เพชรนั่นเองนะครับผมโอ้โหเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับก็รอเข้าเซิร์ฟไทยว่าจะมาในรูปแบบไหนนะครับเป็นจะเป็นในแบบสุ่มเอาโทเค็นหรือว่าเป็นอ่ากล่องหมุน spin แบบนี้นะครับอันนี้ก็รอดูอีกทีนะครับในเซิร์ฟไทยนะครับแต่ว่ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหรือว่ามาวันนี้แล้วก็ได้นะครับพี่อาจจะลงคลิปช้านิดนึงนะเพราะว่าพี่ลงไว้ก่อนวันหนึ่งนั่นเองนะครับผมโอเคก็เป็นกิจกรรมนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากเพชรฟรีๆเนี่ยนะครับรอกิจกรรมนี้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับผมนะกดติดตามเนี่ยก็คือกดติดตามช่อง BreeS Channel นะครับช่องนี้เลยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งสำหรับใครที่ไม่แจ้งเตือนเนี่ยก็ให้โลกยกเลิกกดติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามใหม่กดกระดิ่งไปเลยนะครับผม แจ้งเตือนแน่นอนนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผม อ่ะโอเคเรากดออกมาเลยนะอันนี้เป็นกิจกรรมในเซิร์ฟนอกนะครับเดี๋ยวพี่มาดูมาอันอื่นบ้างว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมนะอ่านี่ก็จะเป็นในส่วนท่าทางนะครับผมที่เข้ามานานแล้วอันนี้พี่ไม่แน่ใจเนาะเป็นท่าทางตัวนี้เลยนะครับผมกับตันโบย่านั่นเองนะครับผมตัวละครที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็นอ่า top up นะครับ diamond นั่นเองนะครับ top up เพชรนั่นเองนะครับเติมครบร้อยสี่สิบก็รับไปเลยนะครับผมนะอ่าในส่วนเซิร์ฟไทยได้เข้าเรียบร้อยนะครับผมนะในส่วนโบย่าเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับในส่วน เซิร์ฟนอกนะครับผมนะในนี่ในส่วนเซิร์ฟนอกเดี๋ยวพี่พาดูเซิร์ฟไทยต่อนะครับว่ามีอะไรน่าเล่นน่าสุ่มกันบ้างนะครับแต่พี่ก็ไม่มีเพชรไง <laughs> อ่านะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมฮาโลวีนนะครับผมฮาโลวีนมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีในส่วนกระทะมีอะไรต่างๆนะหรือว่ามาแล้วหรอวะ <laughs> เดี๋ยวพี่ไปดูเซิร์ฟไทยก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ไปดูเซิร์ฟ ไทยก่อนว่ามีอะไรเข้าใหม่บ้างนะครับผมนะในส่วนเซิร์ฟไทยในกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับก็น่าจะเป็นอันนั้นแหละนะปืนสกาเททันนั่นแหละนะครับแล้วก็นี่นะครับผมเป็น
Chegou a hora.
กิจกรรมนะครับที่มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมนะยี่สิบเจ็ดก็คือกิจกรรมหวีดร้อนขึ้นฮาโลวีน <laughs> แล้วก็จะมีของรางวัลมากมายเลยในการเก็บโทเค็นนะครับก็จะเป็นให้เราซื้อกล่องสุ่มนะครับในร้านค้านะครับเพื่อมาสะสมโทเค็นหรือว่าได้รับรอรับรางวัลตัวนี้ได้เลยนะครับในการสุ่มนะอันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับแล้วแต่ดวงเลยของรางวัลก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนกิจกรรมโบย่าเนี่ยนะครับผมก็คือ วันที่สามสิบเอ็ดนะครับผมก็คือกิจกรรมขนลุกสู้นะครับมุ่งสู่ login นะครับก็คือ login ครั้งแรกเนี่ยวันที่ยี่สิบเอ็ดเอ้ย ยี่สิบเอ็ดอะไรวันที่สามสิบเอ็ดนะครับรับเป็นคูปอง Diamond Royale สองใบนะครับแล้วก็คูปองแลกเปลี่ยนปืนเนี่ยอีกสามใบเลยโอ้โห คุ้มๆไปเลยนะห้าใบเลยนะครับผมนะของฟรีนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนอื่นก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วแล้วก็ในส่วนรูปปั้นนะครับพี่ ขอแนะนำอีกอันนึงนะสำหรับใครที่เหลือโทเค็นมงกุฎนะครับที่เหลือมงเค็นทง ที่เหลือโทเค็นมงกุฎนะครับแบบนี้นะครับผมที่ เหลือโทเค็นให้เราไปซื้อมาเลยนะให้เราไปซื้อตัวนี้มาเลยเดี๋ยวพี่บอกวิธีนะครับก็คือเข้าไปที่อ่า Booyah Day นะครับ Booyah Day แล้วก็กดเข้าไปที่แลกเปลี่ยนนะครับอ่าใครเหลือโทเค็นตรงนี้นะครับนี่นะครับผมพี่เหลือสามสิบเอ็ดนะครับก็กด เข้ามาแลกไว้เลยนะครับนี่ตรงนี้นะก็พี่ก็หมดรอบไปที่เรียบร้อยนะครับน่าจะรอพรุ่งนี้นะครับนี่เลยก็แลกเอาไปทำอะไรน้องๆหลายถามหลายคนสงสัยหลายคนนะครับเอาไปทำอะไรก็คือนะครับเวลาเราเข้า เกมนะครับอยู่หน้าล็อบบี้แล้วหลายคน
Chegou a hora,
เนี่ย
solta o som.
เราไปตั้งตัวนี้เราเปิดเนี่ยเรารับเพชรฟรีๆนะครับเป็นว่า ไม่ไม่เป็นเพชรก็เป็นเหรียญตัวนี้นะครับแต่ว่าเพชรเนี่ยมาแน่นอนนะครับพี่ได้ครั้งหนึ่งอ่ะโอ้โหเล่นไปวันหนึ่งอ่ะสะสมมาเยอะได้เกือบเป็นพันเพชรเลยนะครับผมเออมีคนได้แล้วนะครับน้องๆทักมาบอกพี่นะครับทำได้จริงนะครับทำได้จริงนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมคุด
Chegou a hora,
คุดอะไรอีก
solta o som.
ชุดคาบูกิแล้วก็เพชร เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับก็ถ้า เข้าเซิร์ฟไทยแล้วคอมเมนต์บอกพี่
Chegou a hora,
ด้วยนะครับถ้ายังไม่เข้าก็ดูช่องพี่ได้เลยนะครับพี่แจกเพชรด้วยนะครับโอเคสำหรับผู้โชคดีก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับสำหรับใครอยากให้ด้วยพี่อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับคอมเมนต์ยินดีคอมเมนต์เชฟเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้เลยนะครับที่สำคัญต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับถ้าดูไม่จบระบบสุ่มจะตัดออกทันทีนั่นเองนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้
solta o som.
ขอให้น้องเป็นผู้โชคดีคนต่อไปนะครับสวัสดีครับ